ในคลิปนี้ครับ เรามี Gaming Notebook รุ่นใหม่ครับ ที่ทาง AMD ได้ส่งมาให้เราใช้งานและก็ทดสอบครับ ตื่นเต้นมาก ๆ ครับ ที่ได้ทดสอบสักที ซึ่งตัวผมเองก็ได้ข่าวมาว่า CPU รุ่นใหม่ที่เป็น AMD Ryzen 7000 Series ครับ มีประสิทธิภาพที่สูง มีเทคโนโลยีที่ใหม่ และรองรับการเล่นเกมและสตรีมเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งวันนี้ครับ AMD ก็ได้ส่งมาให้เรา 2 รุ่นครับ นั่นก็คือตัวที่อยู่ด้านหลังของเราครับ ASUS ROG Strix ครับ และอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นพระเอกของเราครับ นั่นก็คือตัว ASUS TUF Gaming A16 Advantage Edition และเหตุผลที่ผมเลือกตัวนี้มาทดสอบนะครับ ตัวราคาเนี่ยคุ้มค่าและแรงมาก ๆ ครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 42,990 บาท มาพร้อมกับ AMD Advantage ครับ ที่ใช้ CPU AMD บวกกันกับการ์ดจอแยก AMD ครับ พร้อมกับเทคโนโลยี AMD FreeSync ครับ ที่ทำให้ภาพในการเล่นเกมนั้นลื่นไหลครับ และที่สำคัญครับ เหล่าสตรีมเมอร์พลาดไม่ได้ครับ กับ codec ใหม่ครับ อย่าง AV1 ครับ ที่จะทำให้สตรีมเกมนั้นใช้เน็ตที่น้อยลง อัปโหลดได้ดีขึ้น และเล่นเกมไปด้วยสตรีมเกมด้วยได้อย่างลื่นไหล ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันครับ เรามาไขข้อข้องใจกับ AMD Ryzen 7000 Series ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีขายแล้วครับ และมีด้วยกันอยู่ 3 รหัสครับ รหัสแรกครับ นั่นคือ 35S ครับ เรามักจะเจอใน Gaming Notebook ระดับเริ่มต้นครับ ตัวอย่างเช่น ASUS TUF Gaming หรือแม้กระทั่งตัว Acer Nitro ครับ ซึ่งมีแกนประมวลผลมากสุดคือ 8 Core 16 Thread Clock Speed สูงสุดอยู่ที่ 4.7 GHz และก็รองรับกับ RAM DDR5 ครับ มาที่รหัสที่ 2 ครับ 40S ครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่แรงจัดประหยัดไฟใหม่ที่สุดครับ ใช้กระบวนการผลิตแบบ 4 นาโนเมตรครับ มีจำนวนแกนประมวลผลมากสุดคือ 8 Core 16 Thread และก็มี Clock Speed ที่สูงสุดอยู่ที่ 5.2 GHz แถมยังมีกราฟิก on CPU ที่ดีที่สุดใน Gaming Notebook ครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้เป็นเทคโนโลยี RDNA 3 แรงเทียบเท่ากับ GeForce RTX 3050 และรหัส 40S นะครับ เรามักจะเจอใน Gaming Notebook ที่บางเบาครับ ตัวอย่างเช่น ASUS Zephyrus นั่นเองครับ หรือรวมไปถึง Thin and Light Notebook โน้ตบุ๊กบางเบาในระดับพรีเมียม และรหัสสุดท้ายครับ 45H นะครับ เป็น CPU ที่ดีที่สุดเร็วที่สุดใน AMD Ryzen 7000 Series ครับ แน่นอนครับ ตัวนี้จะมีจำนวนแกนประมวลที่เยอะที่สุดครับ อยู่ที่ 16 Core 32 Thread และ Clock Speed ก็สูงสุดเช่นเดียวกันครับ อยู่ที่ 5.4 GHz ครับ จะเป็น CPU ที่เล่นเกมได้ดีที่สุดอย่างแน่นอนครับ ใน AMD Ryzen 7000 Series ซึ่งเราจะเจอรหัส 45SX เนี่ยใน Gaming Notebook ระดับท็อปครับ ตัวอย่างเช่น ASUS ROG Strix Scar หรือ Lenovo Legion 7 ครับ เหล่านี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดบน Gaming Notebook และเราก็ได้ไขข้อข้องใจเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ AMD Ryzen 7000 Series ทั้ง 3 รหัสบน Gaming Notebook ครับ ถึงเวลาทดสอบกันแล้ว จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับผมก็ถึงเวลาทดสอบแล้วครับ ก็เป็นช่วงที่ผมชอบมากๆครับกับการเล่นเกมในเวลางานนะครับ ทดสอบเกม Call of Duty Warzone นะครับ เราอยู่ในโหมดการเล่นแบบ Team Deathmatch นะครับเกมแรกของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 2 1 ลุยสำหรับ frame rate ที่ได้ตอนนี้ครับ จะอยู่ประมาณ 120 เฟรมนะครับ 120 เฟรม ก็ค่อนข้างลื่นครับ แล้วก็ภาพดูจากการเล่นแล้ว ดูจากภาพที่เห็นแล้วคมชัดมากครับ ไม่กระตุกไม่เบลอแล้วก็ลื่นมากถึงเวลาลุยครับ มีเสียงปืนจากตรงไหน ล่างซ้ายครับ ล่างซ้าย ล่างซ้าย มีตัวแน่ๆอ๋อเพื่อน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 แม่ตกใจครับ ตกใจครับ โอ้โดนแล้วเราโดนแล้ว จากไหนจากไหนอ๋อยังหาตัวไม่เจอครับ ได้มา1 kill ครับ เดี๋ยวเรามาเปิด Fidelity FX ครับ frame rate จะสูงขึ้นไหมจาก 120 เฟรม FSR 2.1 แล้วเราก็มาเล่นแบบการเปิด Fidelity FX ครับ หรือ FSR 2.1 ดูครับ จาก frame rate ที่เราเห็นครับ ครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 120 เฟรมครับ ตอนนี้เริ่มเห็น 130 เฟรมมาเป็นบางช่วงครับ โอ้โห โดนยิงแล้ว อยู่ตรงไหน อยู่ด้านบน อยู่ด้านบน
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ kill ครับจังหวะนี้ จาก 120 เฟรมครับ มันได้มาอยู่ที่ 140 เฟรมบ้างเป็นบางช่วงครับ แล้วก็การควบคุมตัวละครมันจะลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ควบคุมได้ง่ายขึ้น frame rate ที่ต่างกันนะครับ 20 เฟรมครับ จริงๆ แล้วดูว่ามันจะน้อยครับ แต่ว่า frame rate ที่ต่างกันระดับนี้ครับ จริงๆ แล้วการ์ดระดับของการ์ดจอต่างกันพอสมควรนะครับ การอยากจะได้ frame rate ที่สูงขึ้นเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนรุ่นการ์ดจอให้สูงขึ้นเท่านั้นครับ แต่วันนี้การเล่นเกมเนี่ย เราสามารถเล่นเกมให้ลื่นขึ้นได้ด้วยเทคโนโลยี Upscale อย่าง Fidelity FX 2.1 นะครับ มันต้องมี kill บ้างแล้วครับตอนนี้ เอายิงเพื่อนซะงั้นแล้วครับ
ผมโดนยิง
โอ้โห โอ้โห
อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู
frame rate ที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ช่วยให้ตัวผมเล่นเกมได้ดีขึ้นนะครับแม่ มันต้องดีขึ้นครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักรอบดูครับ เดินไปเดินมาไม่เห็นใครสัก
ผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผม ปฏิบัติ
โอ้โห จังหวะนี้แม่จะโดดไปยิงครับ มันต้องดีขึ้นครับ มันต้องดีขึ้นครับ และนี่คือ FSR ครับ เทคโนโลยี Upscale หรือเร่ง frame rate ให้สูงขึ้นจาก AMD ครับ และเมื่อกี้ครับผมเราเล่นเกมอย่างเดียวครับ และรอบนี้ครับเราเล่นเกมด้วย stream เกมด้วยครับ ผ่าน codec ใหม่ครับ สมัยก่อนครับเราใช้ codec ที่เป็น H265 H264 ครับที่เป็น codec เดิมครับ ซึ่ง codec เดิมๆเนี่ยมันจะใช้เน็ตที่เยอะครับ เพราะว่าไฟล์มันค่อนข้างใหญ่ครับในการอัปโหลดครับ แต่ว่าเทคโนโลยีใหม่ครับอย่าง AV1 ที่เรากำลัง stream อยู่เนี่ยเป็น codec ที่ช่วยการบีบอัดไฟล์ครับลดลง 30%ครับเมื่อไฟล์มันเล็กลงครับเราจะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยในการอัปโหลดน้อยลงครับทำให้เรา stream เกมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตแรง หรือใช้เน็ตธรรมดาเนี่ยก็สามารถ stream ได้ลื่นๆครับและที่สำคัญครับ AV1 นั้นยังเป็น freeware ครับเล่นได้ฟรีไม่มีลิขสิทธิ์นั่นเองครับอ่ะเรามาทดสอบการ stream เกมกันดีกว่าอ่ะสำหรับการตั้งค่าในการ stream ครั้งนี้ครับเดี๋ยวมาดูตัวเกมครับเราตั้งค่ากันยังไงบ้าง สำหรับ Quality Preset ครับ เราปรับเป็น Balance นะครับ และก็เราเปิดที่นี่ Upscale ครับ หรือตัวเร่ง frame rate ของตัว AMD ด้วยนะครับ ส่วนการสตรีมครับ เราใช้ codec ที่เป็น AV1 นะครับ บนความละเอียดแบบ Full HD อ่ะลุยมีตัวข้างบนเหรอ โอ้ยิงไม่ทันครับ มีตัวข้างบนเหรอ มีตัวข้างบนเหรอ สำหรับการเล่นนะครับรูภาพครับ แม้ว่าที่มันจะมืดแบบนี้ครับ ภาพมันยังคมชัดและดูรายละเอียดของพื้นรายละเอียดดีมากครับ ในส่วนของ frame rate ครับ 130 140 เฟรมนี่เป็น frame rate เดียวกับตอนที่ยังไม่สตรีมเลยมีตัวมีตัวครับมีตัว มาหลอยหลังเนี่ยต้องโดน1 kill ครับ อ้าว พูดถึงสตรีมเมอร์นะครับ ถ้าอยากจะได้ gaming โน้ตบุ๊คแรงๆเร็วครับ มองหา AMD Ryzen 7000 Series ครับ จะเล่นเกมด้วย สตรีมเกมด้วยบอกเลยว่าลื่น จบไปแล้วครับกับการเล่นเกมในเวลางานครับ โอ้โห ผมซัดยาวไป 4-5 ชั่วโมงครับ ก็ต้องบอกครับว่าการเล่นเกมนานๆแบบนี้เจ้า AMD Ryzen 7000 Series เล่นได้สบายๆครับ คุมความร้อนได้ดีมากครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์ในการเล่นเกมได้ดีมาก ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ฟันธงเลยนะครับว่า AMD Ryzen 7000 Series ครับเป็น CPU ที่เหมาะกับการเล่นเกมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ทั้งจะเล่นเกมทั้งทำงาน หรือแม้กระทั่งเล่นเกมด้วยสตรีมเกมด้วย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นราคาไหนครับ Gaming Notebook ที่ใช้ขุมพลัง AMD Ryzen 7000 Series ครับก็เล่นได้ดีตอบโจทย์เล่นเกมได้อย่างแน่นอนครับ และสามารถใช้งานได้ยาวๆ อีกหลายปีสำหรับโน้ตบุ๊กขุมพลัง AMD Ryzen 7000 Series ครับ ทั้ง 35H 40H 45H ครับ ก็สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ครับ ที่ร้าน BaNANA และ BaNANA Equip ทุกสาขาทั่วประเทศครับ หรือซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ครับ ผ่าน www.bnn.in.th หรือแอปพลิเคชันในมือถือครับ BNN ออนไลน์ครับ ไปช็อปโน้ตบุ๊กเกมมิ่งขุมพลัง AMD Ryzen 7000 Series ได้แล้ววันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมนายซุนเกอร์จะต้องลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ